แหมดู <laughs> สะใจจริงครับดอกนี้ อยู่โดดๆเลยครับ ครับ เกือบเท่าตะกร้าผม อุ้ย <laughs> มานี่แหละครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรา ไปหากันต่อครับ สวัสดีครับทุกคนผมมาเลาะหาเห็ดโคนครับหลังจากเมื่อคืนฝนตกแรงคันครับผม ตอนเช้าๆสายๆกันเลยออกมาหาดูเห็ดโคนริมห้วยจุดติดแถวๆที่เคยได้แหละครับผม เลาะมาสักพักแล้วล่ะครับ ก็ยังไม่เห็นครับผมจนมาถึงจุดนี้นะครับ มาเห็นแล้วครับ อีสองดอกใหญ่ๆสองดอกใหญ่ๆทุกคนเลยทุกคน หวังว่าจะเป็นฝูงเดี๋ยวลองไปเลือกๆดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ทางแป๊บนึง สองดอกใหญ่ดีครับผมหวังว่าจะมีเยอะๆครับ อู้เป็นจุดใหม่ผมไม่เคยได้หรอกจุดนี้แต่ขับรถผ่านมามาเห็นปวกหน่อยๆครับ มาเห็นปวกหน่อยๆก็เลยแวะดู ก็เลยเห็นครับผม โอ้นั่นไง โอ้ทุกคน นี่ไง นี่ไงโรยแล้วโอ้เสียดาย นี่ไง เอ้ามันงอกเป็นหมู่ตัวนี่มันไม่ใช่งอกสองดอกเลยครับนี่ โอ้เสียดายมันโรยแล้วครับผมแต่อีกสองดอกนู่นยังดอกใหม่อยู่ แป๊บนึงเด้อเคลียร์ทางแป๊บนึงเด้อ ตรงนี้ยังไม่เคยมีใครแหวกเลยครับผมครับ ผมเปิดไม้แล้วครับผม นี่ครับ โอเคครับผมว่าต้องมีอีกนะครับเดี๋ยวผม ไล่เลือกหาไปนู่นนะครับผม สักครู่ครับทุกคน นี่นี่อีกจุดหนึ่งโอ้นี่เนาะว้าว ว้าวว้าวว้าวยิ่งจะมองดีๆยิ่งจะเห็นครับของมูนี่เป็นอย่างนี้แหละครับผม มองผิวเผินไม่เห็นครับ ต้องเพ่งเพ่ง โอ้ดอกตูมก็มีด้วยนี่นี่นี่มันกระดุทุกคนเห็นไหมนี่ มันกระดุมันกระดุมา นี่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 เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ นี่ นี่ครับผมนั่นไง กำลังกระดุครับ อุ้ยดินเปิงเลยตรงนี้ เดี๋ยวเขี่ยดูครับผม เอาละ นี่ครับนู่นดอกใหญ่ที่ผมเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านนี้ก่อน ส่วนใหญ่มันจะงอกมาสองฝั่งเลยนะของมัน นั่นไงจริงๆด้วยทุกคน ในหลักการของผมนี่มัน เราต้องเรียนรู้ธรรมชาติเถอะผมครับ นั่นคือปลวกลักมันแน่ทุกคนเนาะมันงอกไปนู่นแล้วก็งอกมานี่ครับผม มานี่ จริงๆด้วยครับ ตามหลักการมันครับผม อู้นี่แม่นหมดแล้วมั้งเปลืองๆนี่ ตุงๆขึ้นมานี่ ใช่ไหมใช่จริงๆด้วยนั่นไง ว้าว ว้าวว้าวว้าวนี่แม่นหมดเลยนะเปลืองๆขึ้นมานั่นนั่น จริงๆเลยครับ จริงๆเลยครับ ใช่เลยจริงๆด้วย เป็นสายมันเลยครับผม นี่ครับ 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 ผมผมว่ามันไปนู่นแหละไม่รู้จะไปสุดไหน นี่ครับ เอาละเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเคลียร์ทางนี่ครับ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  ไอ้ดอกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับทุกคน แต่ก็ที่พอได้เก่งอยู่มั้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาดีๆครับทุกคน เอาละเอาละสักครู่เด้อขอเคลียร์ทางดีๆ แล้วค่อยมาเก็บกันนะครับ <laughs> เออได้แล้วครับฝูงแรกครับผม โอ้นั่นอีกหรือเปล่าใช่จริงๆด้วยนี่ นี่ครับยิ่งมองยิ่งเห็นครับผม นี่เป็นสายมาเลยครับ โอ้หนูมาไปทุกนู่น อ่า มาถึงนี่เลยเหรอแต่ห่างๆครับผม แต่ห่างๆครับ มันเดินตามทางปลวกครับผม ปลวกมันจะเป็นเส้นทางอยู่ใต้ดินครับ เหมือนทางหนูนานี่แหละครับผม ปลวกมันก็จะนำเชื้อเห็ดติดขามันไปมันก็ ก็เลยงอกเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับผมครับเนาะ เอาละเดี๋ยวเคลียร์ทางนะครับ เอาละทุกคนเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้วครับผมเหมือนจะมีประมาณนี้ครับไปดูกัน <laughs> แต่ส่วนใหญ่จะโรยครับ นี่นะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ นู่นครับผมดอกคนที่ผมเห็นนะครับ เอาละดอกใหญ่ตรงนั้นดอกใหญ่แล้วก็ขามมานี่ครับผม นี่ปวกลักครับ ขามมานี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มาตรงนี้ด้วย แล้วก็นู่นด้วยครับผมยาวไปทางนี้ครับ พี่ชัยมดนะครับ แต่ห่างๆครับผมไม่ค่อยทีเท่าไหร่ เห็ดมันโรยเลยครับเนี่ยเสียดายครับมาเจอกันช้า นี่ด้วยเห็นไหมฮะรอยโรย นี่ รอยมันโรยครับ แต่ยังพอเอาได้หมดนี่ยังพอเอาได้นี่ นี่โอ้นี่ดอกนี้ใหญ่ ดอกนี้ยังไม่โรยครับ ใหญ่มาก ทั้งนี้ก็ไม่มีครับผมมันมีตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ก็ยังไม่โรยครับเอาได้เอาได้ ก็จะได้พอแกงอยู่ครับ ตรงดาดอก เอาละครับเก็บกันเลย <laughs> พอได้พอแกงอยู่ผมว่านะ เนี่ยโอ้ <laughs> โอ้ ดูขามันครับ โอ้โอ้หักหักหัก ดอกนี้ครับ นี่ครับทุกคน ว้าวดอกดอกเรานี่ยังไม่โรยครับผมครับยังไม่โรย สวยมากเลยล่ะ โอ้จะพามาดูครับทุกคนว่ามัน ที่เขาเรียกว่าเห็ดปลวกนี่เพราะอะไรครับผมครับ นี่ครับ ชัดเจนมากครับว่ามันมีปลวก เห็นไหมครับทุกคนนี่ มันเป็นโพรงปลวกอยู่ข้างในครับขุดลงไปนี่เป็นโพรงปลวกอยู่ใต้ดินครับผมเนี่ย ยังมีตัวปลวกอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคน เห็ดปลวกครับมันจะ เนี่ยมันจะมีเชื้อปลวก ไอเชื้อเห็ดอยู่ในโพรงปลวก นะครับแล้วเวลานั้นมันก็งอก งอกชอนชัยขึ้นมาปื๊ดเป็นดอกเห็ดใช่ไหมฮะนี่แหละมันเชื้อมันอยู่ตรงนี้มีแหละครับผม ที่นี่ ไอ้โพรงปลวกแบบนี้มันก็จะเป็นเส้นทางครับ ที่ปลวกมันหากินไปตามริมห้วยนะครับ ไปนู่น เอ่อเส้นทางถึงไหนก็เห็ดก็งอกถึงนั่นครับผมครับ ปลวกมันก็ไปหากินไก่ปลวกรักมันนะครับมันก็จะถึงแค่นั้นแล้วมันก็กลับ เอาอาหารเข้ามาเลี้ยงนางพญามันที่อยู่ในจอมปลวกนี้นะครับ เนาะ นะครับนี่แหละเห็ดปลวกครับผมเก็บต่อครับผมครับ ทำเวลาครับเผื่อมีอีกฝูงหนึ่งเนาะ เดี๋ยวถ่าย TikTok ด้วยครับทุกคน ทุกวันนี้ผมมีช่อง TikTok แล้วนะครับ ที่ at easy life style country ครับผมครับ <laughs> ฝากติดตามฝาก follow ด้วยนะครับผมครับ ถ่าย TikTok ครับผม โอ้ย นี่เราดอกหนึ่งเกือบไม่เห็นไป ใช่เห็ดโคนไหมเนี่ย <laughs> ทุกคนทุกคน มันใช่เห็ดโคนไหมนี่ ใช่เลยเนาะ เพียงแต่มันเอ่ออาจจะเจอดินแข็งมันก็เลย <laughs> เป็นแบบนี้ครับผม <laughs> โอ้ ตุกปุกดีครับนี่ สุดยอด ด้านนี้ครับที่นี่ เอาจากด้านนี้ก่อนนะครับ แทงขึ้นมาจากดินแทบไม่ได้ครับ ดินมันแน่นมันแข็งโพด ดอกก็เลยไม่สวย ถ้าดินร่วนๆซุยๆนี่โอ้ดอกมันจะตั้งตรงดิ่ง ก้านยาวนะครับ อันนี้ดอกบิดดอกงอเลยครับผม ก้านบิดก้านงอหมดเลย ดินมันแข็งครับ รากยูคามันทำให้ดินแข็งแค่นี้ โอเค โอเค โอ้ยดอกนี้ดอกใหญ่เดี๋ยวค่อยมาเอา เอาดอกนี้ก่อน โอ้ก้านสวยซ้ำทุกคน เออสุดยอด ก้านสวยซ้ำดอกนี้ เอาละ เดี๋ยวเอาดอกใหญ่กันนะครับ โอ้เหมือนจะสองดอกนะเนี่ย หาขามันก่อนครับ ขามันไปทางไหน อุ้ย อุ้ย สวยมากเลยทุกคน โอ้โห สองดอกครับ สองดอก อืม แจ่มแจ่มแจ่ม ดอกนี้ใหญ่มาก เอาละครับ ไปด้านนู้นครับผม ยังไม่หมดครับ เหลืออีกดอกนึงครับผม หมดแล้ว เป็นโพรงปลวกครับข้างล่าง ทุบๆเลย อืมโอเคเอาดอกสุดท้ายครับผม ก็เดี๋ยวเราไปหากันต่อครับ ขับไปตามทางที่เคยได้นี่แหละครับก็ผ่านยังไม่ถึงจุดที่เคยได้ฝูงใหญ่ก็ผ่านไก่เลยครับผม ถัดไปข้างหน้าไม่ไกลครับเป็นจุดที่เคยได้กับพานไก่ฝูงใหญ่แต่ไม้นั่นแตกแล้วล่ะครับเพราะว่า รอยมีคนมาหาซ้ำซะเตียนเริ่มภาษาบ้านผมเรียกว่าเตียนเริ่ม <laughs> นะครับก็คือแปนหมดเลยนะครับ คือจะไม่ทันเขาดอกครับจุดนั้นจุดนี้ก็เหมือนกันครับข้างหน้าก็ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเขาเห็นรอยเขี่ยเขาก็ รู้แล้วเรียกว่าไม้แตกครับ ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็จะมองมองมองแล้วผมก็ ไม่เคยได้มาแต่เช้าสักที เอาละทุกคน ไปต่อ <laughs> นี่ครับฝูงแรกของเราเอาสเต็มตะกาหน่อยกันแล้วครับผม โอ้โหทุกคน เห็ดโคนดอกเบิ่มเทิมใหญ่มาก แต่มันเหมือนจะมีดอกเดียวอะ แต่มันเบิ่มเทิมมากทุกคน โอ้ เท่าจานเท่าถ้วยเนอะเท่าถ้วย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู อุ้ย ดอกเดียวพอแกง นี่เทียบกับมือผม มือผมเข้าไปนอนได้เลยเนอะมา ดอกเดียวได้นี่ทุกคนดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว ปาด ดึงเอาได้เลยบ่ เดี๋ยวไปเอามีดมาก่อนครับผม เก็บกันเลยครับ ไปดูขาจะยาวไหม ขาน่าจะไม่ยาว ว้าว มันใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ดูสิครับ ดูสิครับ เบิ่มเทิมเนาะ สุดยอด เต็มตะกร้านะดอกนี้ทุกคน แหมดู <laughs> สะใจจริงครับดอกนี้ เห็ดนักเลงครับผม ดอกเดียว อยู่โดดๆเลยครับ เกือบเท่าตะกร้าผม เหมือนจะเห็นอีกดอกหนึ่งครับทุกคน แต่มันโรยไปแล้ว ตอนที่ผมเอาเห็ดมองมาเหลือบมาเห็น หาดีๆไม่ใช่จะมีอีกนี่ นี่ครับรอยมันโรยเนาะทุกคน มันเป็นเหมือนเห็ดนักเลงครับปวกนี่ มันไม่ใช่เห็ดหมู แต่ไม่แน่เดี๋ยวผมจะลองดูดีก่อน นะครับ เกิดถือจักดอกครับผม แต่ละดอกแบบสะใจมากเลยพวกนี้ ไม่เห็นครับผม ดอกเดียวครับ แต่ดอกเดียวพอเก่งเลย <laughs> ไปกันต่อครับผม ยังไม่ถึงจุดที่ผมเห็นกระพานไก่หมูใหญ่เลยครับผมครับ แต่ใกล้แล้วข้างหน้าครับผมครับ มาถึงแล้วครับ จุดที่เคยได้ โอ้โห ดูสิครับ เปลี่ยนเริ่ม รอยใครมากวดทำความสะอาดอย่างดีครับ <laughs> เดี๋ยวจอดรถแป๊บหนึ่ง มีใครมากรวดทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยเลย <laughs> จะไม่งอกเลยครับผม ไม่งอกอีกเลย นี่ครับปวกลักมัน ไม่มีรอยใครเอาไปก่อนด้วยนะ ก็คือแสดงว่ามันไม่งอกอีกเลยครับผม ตั้งแต่วันนั้นนะครับ บางที่เห็ดโคนก็จะงอกแค่รอบเดียวนะครับ ใน ในปีนั้น งอกแบบ งอกหมดเลยอ่ะ เนี่ย วัน วันนั้นงอกมาจนถึงตรงเนี้ยครับทุกคน ยาวไปนี่เลย แต่ใครยังไม่ดูไปดูนี่นะครับ ผมถ่ายคลิปไว้อยู่ แล้วก็มานี่ ยาวมาถึงแค่ตรงนี้ แต่ตรงนู้น สงสัยคนอื่นเข้ามาถางครับ หรือว่าวันหลังมันงอกผมก็ไม่รู้นะ แต่บางคนเขาเห็นรอยมันงอกเนี่ยเขาก็จะมาถางไว้ เพื่อที่วันหลังเขาขับรถมาเขาก็ไม่ต้องเสียเวลาลงดูนะ เขาจะ แค่มองผ่านๆ ถ้ามันงอกเขาก็ลงเอา ถ้าไม่งอกก็เลยผ่าน เพราะว่าเขาต้องทำเวลาครับ เขาก็เลยถางไว้ให้มันเปลี่ยน เพื่อจะได้มองง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาจอดรถดูนะครับ นั่นคือมืออาชีพเขาก็ทำอย่างนั้นนะครับผมก็ทำรอบทำเวลา ครับรถผ่าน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 มอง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 เลยครับ แต่ผมก็เป็นแค่มือสมัครเล่นนะครับผมครับ <laughs> ไปต่อครับผม <laughs> หมดพื้นที่หาแล้วครับทุกคน ก็พอได้เก่งแล้วล่ะครับผม สายแล้วด้วยครับผมครับนะกลับบ้านดีกว่าครับผม เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนฝนตกก็จะพาหาเห็ด อ่าแล้วก็หาผึ้งหาอะไรไปเรื่อยนะครับผมตามสไตล์พรานพลนะครับผมมีหลากหลายแนวทางนะครับผมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม <laughs> สวยๆ